เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเสียงกลางนะครับ ก็จะเป็นตู้ V6 นะครับ ดอกที่ใส่ข้างในก็จะเป็นดอก เสียงแหลม เราดูแหลมก่อนเลยแหลมจะเป็นหัวจรวดนะครับของคาเนะ ส่วนเสียงกลางก็จะเป็นของ NPE นะครับ เป็นตัวดอกของ NPE มี network ข้างในนะครับ ตัวตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างนี้ไม่มีฟิลเตอร์ ด้านข้างก็จะเป็นสลักลูกปืนเหมือนเดิมนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยตัวตู้ V6 เนี่ยสวยงามครับการออกแบบครับผมงานดีมากเนียบด้วย ลูกยางนะครับ ด้านข้างก็ จับเหล็กนะครับ อย่างดีเลยด้านหลังมาดูนิดนึงนะครับเผื่อมีท่านไหนที่สนใจตู้เนาะนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจหลบฝนอย่างนี้เลยครับ เสียบ สวยๆ ตรง ด้านหลังก็จะเป็น อันนี้ให้ด้วยนะครับสลักลูกปืนนะครับ ปรับองศาได้นะครับผม จะมุมเงยอย่างนี้ ปรับตามใจชอบเลยอย่างนี้ครับมุมไปแขนนะครับ ทั้งหมดก็10 12 ใบนะครับ ส่วน sub นะครับก็จะเป็นตู้ BV BV 18 นิ้วของอาจารย์อิทนะครับ ของอาจารย์อิท ตะแกรงฉีกครับขอบเหล็กลงสีระเบิดนะครับ จำนวนก็ 4 ใบนะครับ เป็นชุด 4x12 นะครับผม สำหรับแรกเริ่มในช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ประเดิมเลยนะครับ 12x4 นะครับ อย่างนี้ครับผม ส่วนชุดเครื่องนี้เรามาดูครับมิกเซอร์เป็นของ Pro Eurotech ครับ เป็นรุ่น GU 16 FX นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น mix ของแบรนด์ Pro Eurotech ก็คุณภาพเสียงดีเลยครับ ตัวนี้มีกรุ๊ปให้ด้วย 1 2 3 4 นะครับ EQ นะครับ ก็มี 4 band นะครับ ระหว่างช่องที่ 1 ถึง 8 นะครับ ด้านหลังก็จะมี ไม่ว่าจะเป็น Insert ครับ Line In XLR แล้วก็มีปุ่มไฟ Phantom แยกอิสระให้ด้วยเผื่อเราใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์อย่างนี้ก็ กดใช้งานได้เลยครับผมอิสระ ด้านหลังก็จะมีไม่ว่าจะเป็น Main Out นะครับ LR แล้วก็มี Sub Out ให้ด้วย มี Sub Out ให้ด้วยรุ่นนี้ นะครับ มี group ก็มี group Out ให้อิสระ มอนิเตอร์ ด้านล่างครับ 1 2 3 4 เลย นะครับ ก็จะมี mono out ตรงนี้อีกด้วยไอ้ตัวนี้มันเป็น return นะครับ เป็น return ช่อง return ครับผมโอเคครับสำหรับตัว มิกเซอร์นะสำหรับใน rack ครับก็จะมี ปลั๊ก rack ครับปลั๊ก rack เป็นของ NPE เนาะรุ่นอะไรไม่รู้ MPR 801 GV 1 ตัวแปดปลั๊กด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีจอบอกโวลต์ด้วย ส่วนไมค์ลอยก็จะเป็นของ Microtech ครับ เป็นตัว MT 25S ตัวนี้ก็สแกนความถี่ได้นะครับ ตัวนี้ส่วน processor ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็น Phantom i8 นะครับ ตัวนี้เป็น สินค้านะครับ Phantom นะครับ เสียงดีนะครับ รุ่นนี้แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ ก็จะเป็นมา NPE นะครับขุมพลังวันนี้เราใช้มา NPE ทั้งหมดก็ 2 แท่น เป็น Power Amp คัน H นะครับ 4 Channel นะครับ มี cross ด้านหลัง แต่ใน system นี้เราใช้ cross นอกนะครับ ตัวนี้ Phantom ตัวจัดการระบบแล้วก็ปิดโหมดการใช้งานทั้งหลังนะครับ ก็ใช้โหมดเป็นโหมด parallel นะครับ เล่นในระบบ 2 ทางสำหรับในชุดนี้ครับผม ใครสนใจนะครับ ชุดนี้ก็150,000นะครับ ส่งที่จังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดนึงครับว่าเสียงเป็นยังไง ไปฟังกันครับผม
เด้ออยากไล่ชี แม่นเจ้าสิดีลูกนี้ก็บ่ได้ทีก็บุญได้ได้ ส่วนโต เอวเฮ้ยอลังการสร้างหักอีเลีย สน วาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่ดอสาดีสิได้บายสีสู่คน รับนา
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สติมือสอง ส่งพระพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ยอดดวงใจได้ปลดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนละสุดท้ายไม่มีลูก
นะครับได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับชุดนี้นะครับเบ็ดเสร็จนะครับ 12x4 นะครับราคาอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปนี้กับผมช่างฟองลาก่อนครับคนใหม่ครับผมครับ